ครับ
ไปหานายอำเภอ
คนทางอ่ะแล้วให้โทรมาคุยสิครับ
ทำนะครับตลอด
นายกอบต
ก่อนดิ
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วเดี๋ยวฟังก่อนนะ
ถ้าอยากจะให้การจราจรไม่ติดขัดก็โทรหานายอำเภอให้เลย
มีชื่ออยู่
เขาด่าได้ก็70ตัวแล้ว
สร้างแต่เมื่อไหร่นะฮะมันสัญจรไม่ได้ช่วงไหนอะไรแบบไหนยังไงเดี๋ยวคุยรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็จะนะรับปัญหา ไม่มันคือวันนี้ความเดือดร้อนของท่านนี่นะครับนะฮะตอนนี้เรียนอย่างนี้ก่อนนะครับผมได้นำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแล้วแต่ว่าตอนนี้ท่านรับเสด็จอยู่นะครับนะแล้วมอบให้ท่านนายอำเภอ วันนี้นะครับ ไม่เป็นไรเฮ็ดไม่เฮ็ดไม่เป็นไรเนี่ยครับวันนี้นักข่าววันนี้พ่อแม่พี่น้องผมพูดเนี่ยต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดเลยนะครับนะเอาอย่างนั้นไหมครับเอาอย่างนั้นนะครับ
มองกล้องเลยครับ
และเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเขตตำบลโป่งและตำบลอิปุ่มโดยถนนสายดัง